สวัสดีครับผม อ้ายนิน channel ครับ วันนี้อ้ายนินก็อยู่ที่ป่าสวนยางครับ วันนี้มาหาอาหารป่าสวนยางครับ นี่ครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปครับว่าเป็นหาอาหารอย่างนะครับผม นี่ครับ มีสระ อยู่ กลางป่าสวนยางครับของเพื่อนครับ อันนั้นก็คือตู้ก้อยครับผม ว่านแหครับโหได้ปลา2-3 ตัวแล้วครับ เอาคู่มาครับ นี่ครับผม ครับผมครับ มีใครครับมีแต่ผมเองครับผม มาแล้ว
ที่มีสองคนนึง
นี่ครับ
เราไปเบิดเอาลงมาลูกแม่
ครับผม เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างครับ ครับ เดี๋ยวไปเอาปลาพื้นเนาะ ครับ
ได้กินบ่เนาะ
นี่มันเป็นปลาอย่างครับตู้ก้อย
ตะเพียนตะเพียน
ปลาตะเพียนเนาะโอ้ยครับผม ตะเพียนครับลาบครับผมแซ่บๆครับผม ต้มหัวลาบ สุดยอดมากเลยครับผม ครับ ครับผม มาครับมาซอยอันหนึ่ง จับปลาหาปลากินอยู่ที่ นั่นปลาสวนยางผม เป็นบรรยากาศพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับมีสวนยางมีสระ ไว้เลี้ยงปลาครับผม หาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยว
ได้3 ตัวครับ4 ตัวครับผมบ้านไป1 ครั้ง ครับผม5 ตัวแล้วครับผม ไส้พอกินครับ ยอดเลยครับผม ครับ ยอดเลยครับผม บรรยากาศก็ แดดอ่อนๆครับผมลำไรลำไรครับ
เฮ้ย แต่รีบเอาไปเอาโทรศัพท์
ครับ
ระวังโทรศัพท์รีบเอานะ
ครับผม นั่นก็บ่าวนายกก็ได้มาช่วยครับมาช่วยหาปลาครับบ่าวนายกลงมาไหม
เคลียร์ครับเคลียร์ครับเคลียร์ก่อน
นี่ครับบ่าวนายกแล้วก็ช่างน้องช่างบอมบาเบอร์ครับ ผม
บาเบอร์
นี่ครับผม
บาเบอร์นี่
ยอดไปเลยครับผม เยี่ยมยอดไปเลย
จอดจำกัด
ขึ้นไปแล้ว
เอาลงมาแม่เบานายก ครับตอนนี้ก็เบานายกหรือเบาหะก็พร้อมนะครับผม
คือเอานี้ใช้
พอไปยัง เอาลงไปทางนี้ เอาวิ่งเลย
ไปที่หยัง
เอามาเอามาเอามากัน
โอ้ย
ก่อนโอ้โห หุ่น
เมียกูเห็น
สุดยอดเลยผม slender มาเลยผม นี่เล่นกล้ามหรือเปล่าครับผม
ไม่ใช่ครับเล่นพุงครับ
เล่นพุงโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยครับผม
มันเป็นอะไรเล่นพุง
ไปคุณไปเพื่อน
เล่นพุงครับไม่ใช่เล่นกล้าม
นะครับผมไอ้นินจะพาตามติดชีวิตคนหาปลาครับ ไปครับ ไปเลยครับผม
มันคือแข่งก่อ
ได้บ่ได้บ่
ยุคกินแข่งก่อ
เออนี่ชื้นมือมันแข็ง โอ้โห นี่ตัวใหญ่เลยครับผม สุดยอดมากเลย นะครับผม
ตรงนี้ก่อนก็ได้
นี่ครับผม อันนี้เป็นปลาอย่างครับตัวนี้นะครับผมเบ้าหะ ปลาสุดดิ
ไฟสุก
ปลายี่สบครับผมตัวนี้นะครับผมปลายี่สบ
อันนี้ ปลาสร้อยก่อน
ปลาซ้อยก็มี
ปานมัน
ปลาจันจิ
สุดยอดมากเลยครับ
บ่เอาอย่างมาใส่ดิ เต็ม
เอางวไหม
เนี่ย ถูกต้อง
บ่ใหญ่เลย
ไม่อย่างมันนึงนะ เอาจับหัว จับหัวเลยเนี่ย จับตัว จับเนี่ยเว้ย
ขณะนี้นะฮะไอ้นินก็ได้งมปลาได้นะฮะหนึ่งตัวละ ปลาตัวนั้นสงสัยจะตาบอดนะฮะ และตอนนี้อ้ายนินก็ได้เอาปลาจะมาโชว์นะ
ครับเดี๋ยวเอาผลงานให้ดูครับ ฟันไป3-4เทีย ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวแล้วผมจะวานไปจนพอกินนะครับผม ครับเดี๋ยวที่รถให้ดูครับ คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งครับเป็นกำลังใจให้อ้ายนิน channel ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ